สวัสดีครับพ่อผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่องทูครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเรียนเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มนะครับสองแปดแปดเจ็ดนะสองแปดแปดเจ็ดครูเอกตั้งชื่อว่าตั้งใจอย่างลึกซึ้งนะครับเป็นอย่างไรมาชมรีวิวกันเลยนะครับแน่นอนว่าเริ่มต้นเราก็มาจากพื้นฐานนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับมีการอ่านแบบพื้นฐานมาจากเลขคู่ลำดับสามคู่นะก็มีสองแปดแปดสอง แปดแปดแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ ใครอยากชมรีวิวแบบสองตัวเนี่ยกลับไปดูย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้นะหรือว่า เลขสามตัวที่มีความคล้ายคลึงกับเลขกลุ่มสี่ตัวนี้ก็จะมีกลุ่มสองแปดแปด แปดแปดสองแล้วก็กลุ่มเจ็ดแปดแปด แปดแปดเจ็ดนะครับ ถ้าใครติดตามครูเอกมาสักระยะหนึ่งจะทราบดีว่าถ้าเลขแบบเลขคู่กับเลขกลุ่มสามตัวเนี่ยครูเอกจะอ่านแบบภาพรวมนะจะไม่ได้ฟิกตำแหน่งแต่ถ้าสี่ตัวเนี่ยมันจะอ่านเรียงตำแหน่งมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรื่องแล้วก็ไอ้เรื่องตำแหน่งเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้แบบคร่าวๆนะก็สามารถสั่งซื้อหนังสือนะหนังสือของครูเอกที่ทำเป็นแบบอีบุ๊กได้นะครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ทักเข้ามานะครับจะโอนไฟล์ให้นะครับ รูปเล่มเนี่ยไม่มีละเพราะหมดไปตั้งนานแล้ว <laughs> ยังไม่ได้สั่งทำใหม่นะครับแล้วก็ หรือใครอยากจะลงลึกกว่านั้นอยากจะแบบอ่านวิธีเรียงตำแหน่งเลยเนี่ยนะครับว่ามันมาจากไหนอะไรยังไงที่มาที่ไปทั้งหมดแบบรายละเอียดเจาะลึกก็แนะนำว่ามาลงทะเบียนเรียนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลาสเนี่ยกำลังจะเปิดวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้แล้วนะครับใครสนใจก็สมัครมาได้ครับไม่ไม่เต็มแน่นอนนะครับไม่เต็มแน่นอน เพราะว่ามันเรียนแบบออนไลน์นะอ่ะมาเรามาเจาะสองแปดแปดเจ็ดกันนะครับอะไรอย่างไรถึงเรียกได้ว่าตั้งใจอย่างลึกซึ้งพอพูดถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะขอพูดถึงสี่ตัวท้ายนะครับ เลขที่ไม่เป็นที่นิยมที่สุดแล้วมันอยู่ตัวท้ายก็คือเลขเจ็ดนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะ อันดับหนึ่งของเลขท้ายเลยที่ไม่ค่อยนิยมกันอาจารย์หลายๆท่านหรือว่า นักวางเบอร์หลายๆท่านก็มักจะไม่ให้เลี่ยงเลขเจ็ดอันดับสองก็น่าจะเลข เลขศูนย์นะสองเลขเนี้ยยังไงก็ไม่ให้ นะครับโดยพื้นฐานว่าตัวตนของเลขเจ็ดนะครับด้านด้อยมันก็จะออกแนวที่แบบว่าเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนอะไรพวกนี้แล้วก็ตัดสินใจอะไรแบบจริงจังสุดๆทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายนะครับนี่คือข้อด้อยนะแต่ข้อดี ข้อดีนะตัวตนเป็นเลขเจ็ดท้ายนะครับข้อดีก็คือเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งนะอดทนสูง มีความอดทนเวลาทำอะไรเขารายละเอียดเยอะมาก นะถ้าจะพูดถึงความตึงความรายละเอียดครับแบบ ทุกกระเบียดนิ้วเนี่ย เลขเจ็ดนี่แหละตอบโจทย์นะครับอันนี้แล้วแต่คนนะต้องมองว่าตัวเองอ่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันต้องเจอกับความแบบกดดันนะมากๆไหมคือถ้าถ้างานมันเจอความกดดันมากๆแล้วมันมีเลขสะท้อนในแนวทางที่ ก็กดดันอยู่แล้วนึกภาพว่ามันไม่ใช่สองเท่านะหมายถึงคุณมีความพร้อมอยู่แล้วเหมือนเวลาเราซื้อรถอะนะครับถ้าเราซื้อรถอ่า รถกระบะเราก็แน่นอนว่างานมันก็ต้องเป็นงานขนส่งงานนี่หรือว่าต้องเดินทางไกลเงี้ยหรือบ้านเราน้ำท่วมบ่อยๆ ใช้รถกระบะบางทีมันก็เข้าบ้านได้เป็นอย่างผมเนี่ยผมซื้อรถกระบะเพราะว่าบ้านน้ำท่วมบ่อย นะครับมีรถกระบะก็ดีกว่ารถเก๋งคันเล็กๆอ่ะมันก็เข้ายากน้ำมันท่วมบางทีก็ต้องจอดหน้าปากซอยอะไรเงี้ย นะครับอ่ะนี่คือมุมมองที่ให้ไปสำหรับเลขท้ายเจ็ดแล้วแต่คนชอบนะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขแปด ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปดนะครับแนวคิดคิดการใหญ่คิดกว้างคิดไกลพลิกแพลงแล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งนะจากฐานเป็นเจ็ด แล้วแนวคิดเป็นแปดนั่นคืออะไรที่เขาพิจารณาแล้วแล้วเขาจะแตกยอดมันอย่างเต็มที่คนเนี้ย อะไรที่คิดส่วนใหญ่แล้วมักจะ วางรากฐานวางแนวทางวางอะไรไว้แทบจะครบไว้หมดเลย นะครับแล้วตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งการถ่ายทอดนะเขาก็ยังเป็นคนที่จริงจังและหนักแน่นเพราะนั้นเรื่องอะไรที่เขาอยากจะทำ พิจารณาสิ่งไหนไว้แล้วเขาจะวางแพลนไว้หมดอย่างกว้างเลย แล้วก็จะตัดสินใจแล้วทำแน่นอนคนนี้ถ้าบอกว่าทำคืออันนี้ก็เหมือนกับแบบการอ่านภาพรวบสามัญก็เหมือนเลขหนึ่งไกลๆนะเพราะว่า คิดแล้วจะทำแล้ววางแผนไว้เต็มที่แล้วยังไงต้องได้ทำ ชัดเจนมากๆแล้วยิ่งเป็นเลขเจ็ดท้ายด้วยยิ่งหนักเลยหนักกว่าเลขหนึ่งอีก นะครับสิ่งนี้ต้องเกิดสิ่งนี้ต้องเป็นแล้วเขาคิด big project ตลอดไม่ไม่คิดเล็กไม่คิดเล็ก แต่ถามว่าเขาคิดถึงรายละเอียดไอ้เรื่องเล็กๆนั้นไหมเขาคิดนะ เพราะเขาเป็นเลขเจ็ดไง แต่เขาก็คิดให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคนนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่บางคนอาจจะมองว่าเยอะไหม <laughs> เยอะไหมก็เยอะครับรายละเอียดเยอะเลยแหละ แต่ถามว่ามุ่งมั่นตั้งใจแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกน้องเขาเนี่ย เขาพาเราไปได้แน่ๆ คนคนนี้เขาพาเราไปได้แน่ๆไม่ต้องไปกลัวเลย มีลูกพี่แบบนี้ยังไงก็ทำอะไรก็ต้องสำเร็จแต่ทีเด็ดผมชอบตรงนี้ตรงที่พื้นฐานการทำงานเป็นเลขสองครับ เขาไม่รีบนะ <laughs> เขาไม่รีบถึงว่าจะเป็นความคิดมันจะดูกว้างดูไกลดูยิ่งใหญ่ดูอะไรแต่เขาจะค่อยๆทำ ทำไปเรื่อยๆแล้วทำร่วมกับ คนอื่นทำร่วมกับทีมงานทำร่วมกับสมมุติว่าเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของบริษัทเงี้ย ก็ทำร่วมกับลูกน้องค่อยๆผลักดันมันไปค่อยๆไปด้วยกัน ไปไปไปบริษัทก็ค่อยๆเติบโตเติบโต จะเป็นประมาณนี้ จะไม่ใช่ออกคำสั่งคุณต้องทำอย่างนี้แต่เขาจะพยายามให้ทุกคนทำงานร่วมกันแล้วไปไปพร้อมๆกัน นี่คือจุดเด่น นี่คือจุดเด่นของเลขกลุ่มนี้แต่ถามว่าเหนื่อยไหมแน่นอนครับมันแปดแปดเจ็ดแล้วมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละ นะครับมันเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะนั้นสิ่งที่เขามุ่งมั่นตั้งใจเขาจะทำให้มันเกิดแล้วเขาจะข้อดีเขาจะพาพวกไปด้วย พาพวกพาทีมงานพาคนรอบข้างนะครับไปด้วยกันหมด นี่คือข้อดีเป็นเลขกลุ่มของผู้บริหารที่ออกเชิงแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำงานไปร่วมกัน ไม่ใช่สายที่แบบว่าออกคำสั่งจ๋าๆเลยนะ ซึ่งผมเคยพูดในชั้นเรียนไว้แล้วว่าถ้าเลขกลุ่มของเอ่อพวก ผู้บริหารผู้นำเนี่ยมันจะมีสี่กลุ่มสี่เลขสี่คู่ที่ผมชอบชอบนะก็จะมีแปดเก้าเนี่ยให้อันดับหนึ่งแหละแปดเก้าก็แปดรองลงมาก็เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สามห้าห้าสามซึ่งแต่ละแต่ละอันก็จะมีความการบริหารที่แตกต่างกันซึ่งแปดเจ็ดเนี่ยนะครับแปดแปดไม่มีนะ ซึ่งแปดเจ็ดเนี่ยก็จะมีลักษณะของ การบริหารที่เข้าถึงเข้าถึงคนเลยแหละ วิธีการคิดวิธีการตัดสินใจแหละเขาจะเข้าถึงคนเขาจะลงดีเทล ก็เหมือนกับแบบรับคนมาแล้วดูแลทั้งหมดอะไรเงี้ยนะประมาณนั้น เพราะนั้นทั้งกลุ่มเนี้ยแล้วสองแปดก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจลูกน้องด้วยจะมีอยู่แค่คือแปดแปดที่มีลักษณะของการแบบว่า ไปด้วยกันทั้งหมดอ่ะซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วแล้วพอมารวมกันก็คือไปด้วยกันกับพวกทั้งหมด กับวิธีทางที่คุณวางไว้นี่คือรายละเอียดของกลุ่มนี้ นะครับก็ลองพิจารณาดูครับว่าชอบไม่ชอบยังไงหรือใครไปเจอคนที่แต่ผมมองว่ากลุ่มนี้เรื่องของการจะขึ้นก้าวไปสู่ การมีรายได้ที่สูงขึ้นมันไม่ยากแต่มันเหนื่อยแค่นั้นเองไม่ยากแต่เหนื่อย <laughs> แปลกไหมไม่ยากแต่เหนื่อยคือวิธีการมันจะค่อยๆไปอ่ะแต่มันต้องทำตลอดทำเรื่อยๆ แล้วก็ทำแบบจริงจังตลอดอะไรพวกเนี้ย แต่วิธีการมันไปได้อยู่แล้วไง มันจะพร้อมไปด้วยกันไหมเหมือนสมัย สมัยก่อนนะที่ไม่ใช่จะบอกว่าก่อนก็ไม่ได้ก็ไม่ไกลมากที่พี่ตูนพา วิ่งอ่ะเพื่อขอรับบริจาค เงินเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็คือมันยากนะแต่มันทำได้ไงแล้วมันก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ เงินบริจาคให้กับเพื่อนร่วม เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่บอกว่าเพื่อนร่วมเออเพื่อนร่วมโลกก็ได้เออประมาณนั้นเพื่อนร่วมประเทศอ่ะได้มี เขาเรียกว่าลมหายใจต่อกับทางโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้คือด้านหลังส่วนบุคลิกภายนอกเป็นคนที่ เห็นทีแรกเนี่ย จะเหมือนผู้ใหญ่ใจดี อ่าเหมือนผู้ใหญ่ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสพอได้นั่งคุยจะเก่งๆหน่อย <laughs> พวกแกจะเป็นคนจริงจังแกจะแบบคำพูดคำจาแกจะดูหนักแน่นมากแต่เห็นข้างนอกเนี่ยก็ดูนิ่มๆนะไม่ค่อยยิ้มหน้าตายิ้มๆนะแต่พอเดินเข้าไปแบบได้คุยได้อะไรแกดุพอสมควร <laughs> แกดุพอสมควรแกจะเป็นคนแบบ เออเรียกว่าอะไร พูดชัดถ้อยชัดถ้อยชัดคำแล้วก็กังวาน อาการไหมผมนึกถึงใครรู้ไหมผมนึกถึง อ่าณปัจจุบันนะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านึกถึงอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะ อดีตแม่ทัพภาคที่สองน่าแต่แกยิ้มยิ้มเหมือนก็แบบใจดีนะแต่เวลาแกพูดหรือแกแกสื่อสารแกดูจริงจังนะดูจริงจนจนแบบจนน่ากลัวบางทีนะความรู้สึกผมเออแต่อาการประมาณเนี้ยสองแปดแปดเจ็ดนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องเสริมเรื่องต่อไปการเงินหาเก่งครับเต็มสิบให้ยี่สิบเลย หาเก่งเพราะล็อกเป้าต้องได้แน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบ หาพัฒนาการหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ยี่สิบเลย นะครับแต่แน่นอน <laughs> เลขหาเงินเก่งๆบริหารจัดการต้องให้ระวังนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าชอบใช้จ่ายให้กับคนรอบข้างประมาณนั้นนะหรือว่าแบบ จะเรียกบอกว่าใจบุญก็ไม่ได้เรียกว่าสายเปย์แล้วกันสายเปย์ชอบแบบให้คนนั้นคนนี้คนนู้นอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยเออคนรอบข้างแบบเลี้ยงคนด้วยเม็ดเงินของตนเองอะ ประมาณนั้นก็เป็นที่รักที่มันได้แลกกันไงที่เป็นที่รักที่ใครกับคนรอบข้างแต่ว่า เงินทองตัวเองก็จะแบบเออก็ต้องใช้อ่ะแต่เขาหาเก่งไงมันก็ต้องแลกกันนะครับภาพรวมกลุ่มนี้เต็มสิบให้ ผมให้ แปดจุดห้า แปดจุดห้า ก็ถือว่าหาเก่งจริงๆนะครับสุดท้ายเรื่องของความรัก อันนี้ก็เหนื่อยนิดนะครับถ้าเกิดว่าแกจะชอบสมมติว่าแกเป็นคนดีนะแกชอบใครแกชอบทุ่มไงทุ่มเทเต็มที่รักจริงจังดูแลโอ้โห take care สุดๆใครได้แฟนเลขนี้แล้วเป็นคนดีด้วยโอ้โหจบ ชีวิตคุณสุขสบายเขาหามาให้คุณแน่ๆสบายเขาชอบดูแลคุณด้วยประมาณนั้นแต่ถ้าเราจะไปจีบคนเลขนี้ เขาก็เปิดโอกาสให้เราคุยนะแต่ถามว่ายากไหมแต่เขา น่าจะเป็นคนเลขแปดแปดเจ็ดเป็นทรงของคนเลือกอยู่แล้ว ชอบเลือกจะไม่ได้แบบให้คนอื่นมาเลือกตัวเองแต่ก็เปิดกว้างนะคุยได้ถ้าเราไปจีบคนเลขนี้ ก็ต้อง เขาจะมีอารมณ์ที่แบบจริงจังหน่อยจริงจังแล้วก็เสียงดงเสียงดังอะไรถ้าเราชอบสไตล์เป็นผู้นำไงกลุ่มนี้อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ได้ชอบสไตล์นี้ก็อาจจะดูไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ดีนี่ เขาเรียกว่าใครก็ได้นะ ความเจ้าชู้นี่มาเต็มที่มาเพราะแปดแปดด้วยสองแปดด้วยเข้าถึงแล้วเจ็ดแปดด้วยพร้อมเปย์ทุกคนอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีนะศีลข้อสามนี่คุณต้อง ถ้าหลุดศีลข้อสามนี่สองแปดแปดเจ็ดนี่ก็หนักนะ <laughs> เอาหมดอะ เรียกได้ว่ามี เรียกว่ามีเล็กมีน้อยมีเศษมีเกินอยู่ตลอดเวลา ประมาณนั้นอะถ้าเป็นคนไม่ดีนะเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงคนง่ายนะครับเข้าถึงคนแบบสายเปย์ด้วยยังไงใครก็ชอบสไตล์แบบนี้ใช่ไหมวันนี้ก็ให้ระวังนะครับผมบอกทุกครั้งว่าเลขมันบอกทางนะคนกำหนดคือเจ้าชะตาดีไม่ดีผมการันตีไม่ได้เราต้องดูว่าตัวเองดีไหมถ้าตัวเองดีจบ ตอบโจทย์ตัวเองได้จบแต่ถ้าตัวเองไม่ดีหรือว่ารู้ตัวว่าเป็นคนที่แบบ คนนี้ก็ได้คนนั้นก็ได้คือสิ่งข้อสามนี่ไม่ไหวเนี่ย <laughs> ความรักก็จะประมาณนั้นอ่ะ เพราะเป็นสายที่แบบชอบเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนที่จิตใจดีนะครับศีลข้อสามนี่หนักแน่นก็จะเป็นคนที่ take care ดูแลคู่รักเป็นอย่างดีนะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครูเอกหรือใครอยากจะปรึกษาเรื่อง เบอร์โทรศัพท์นะครับที่จะเป็นการเขาเรียกว่าส่วนใหญ่เขาเรียกว่าวางเบอร์ใช่ไหมช่วยวิเคราะห์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อกันมาได้แล้วก็ครูเอกก็รับทำนายเกี่ยวกับไพ่พยากรณ์นะครับก็จะเป็นไพ่สไตล์ถ้าจะเป็นหลักๆก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่นะครับแต่ ถ้าเป็นอยากอยากทำนายแบบครูเอกเองก็จะมีไพ่เลขพยากรณ์นะที่ครูเอกคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ก็ จากที่ทำนายมาก็ความแม่นยำก็ใกล้เคียง อาจจะเรียกได้ว่าอาจตอนหลังๆนี่เริ่มใช้ไพ่ตัวเองเป็นหลัก <laughs> นะครับ ยังไงใครอยากจะ ดูดวงชะตาอยากจะทราบล่วงหน้าแนวทางอะไรผ่านไพ่แล้วก็ผ่านตัวเลขก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ท่านโชคดีมีเงินทองสมบัติในทุกท่านสวัสดีครับ